สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ โอ้อึดอัดมากเลยนะคะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะ ไม่เป็นไรนะคะนกคุยอยู่คนเดียวนะคะ ถอดแมสได้นะคะค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ายุคนี้เป็นยุคโควิดค่ะนะคะ เราจะออกไปไหนเนี่ยเราก็ต้องมีแมสมีหน้ากากเนี่ยออกไปกับตัวเราด้วยนะคะ บางท่านก็คือแมสเนี่ยใช้ทั้งวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะประสบกับความที่มีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ หายใจไม่ทั่วท้องนะคะ เป็นไหมคะช่วงแรกๆนะคะ ใช้แมสบ่อยๆนานๆเข้าเนี่ยเวียนหัวเลยค่ะนะคะตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะนกก็โชคดีมากๆเลยนะคะได้มีโอกาสได้รู้จักนะคะบริษัท doTERRA นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตน้ำมันหอมระเหยนะคะที่เราสามารถสูดลมได้นะคะแล้วก็บริษัท doTERRA นี้นะคะ จากบริษัทตั้งอยู่ที่ประเทศอเมริการัฐยูทาห์นะคะเป็นบริษัทที่ผลิตน้ำมันหอมระเหยขายทั่วโลกเลยนะคะตรงนี้ซึ่งการผลิตของเขาได้มาตรฐานมากๆนะคะเขาเป็นการผลิตที่เขาเรียกว่าบริสุทธิ์มากๆเพียวมากๆเลยค่ะตรงนี้โดยใช้กรรมวิธี CPTG นะคะซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกนะคะทำให้นกมีความไว้วางใจนะคะว่าเราได้สูดดมนะคะสิ่งธรรมชาติเข้าสู่ปอดเรานะคะปลอดภัยมากๆนะคะตรงนี้นะนะคะบริษัท doTERRA เนี่ยนะคะผลิตน้ำมันหอมระเหยมาเนี่ยกว่า200ชนิดนะคะ200กลิ่นนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะนกก็ได้ประทับใจนะคะมีความประทับใจ2กลิ่นเพราะว่าเราใช้ทุกวันเลยค่ะเพราะว่าเราต้องเอามาใส่แมสเรานะคะใช้ทุกวันเลยนะคะก็วันนี้นกก็จะมาสาธิตด้วยนะคะว่าวิธีการที่เอาน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมาใส่ในแมสนี้ทำยังไงบ้างนะคะมาดูเลยค่ะนะคะอันดับแรกนะคะก็จะเป็นกลิ่น Easy Air นะคะซึ่งกลิ่น Easy Air เนี่ยนะคะมันจะให้ความรู้สึกที่สดชื่นความมั่นใจในตัวเองความกระฉับกระเฉงนะคะให้ความรู้สึกสดชื่นเหมาะมากเลยนะคะจะใช้กับช่วงเช้านะคะนกเนี่ยบางทีอยู่บ้านก็จะเหยาะใส่เครื่องพ่นตรงนี้นะคะก็จะเปิดเครื่องพ่นทั้งวันเลยค่ะก็จะหอมทั่วบ้านสดชื่นปลอดโล่งนะคะแล้วถ้าเกิดไปที่ทำงานห้องแอร์อย่างเงี้ยเราก็ใส่เครื่องพ่นนะคะเพราะฉะนั้นนกจะเดินทางไปทำงานแล้วนะคะนกก็จะเริ่มใช้ Easy Air นะคะ ค่ะแมสนะคะมาดูค่ะเราก็มาใส่ด้านสีขาวนะคะตรงนี้นะคะเหยาะนิดเดียวค่ะไม่ต้องเยอะนะคะเหยาะนิดเดียวพอนะคะครั้งเดียวพอนะคะหอมหอมมากเลยค่ะชอบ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 นะคะนะคะกลิ่น Easy Air นี่ก็คือเป็นส่วนผสมของกลิ่นดอกไม้นานาชนิดนะคะตรงนี้สดชื่นมากนะคะกลิ่นที่2เดี๋ยวปิดขวดก่อนนะ <laughs> นะคะกลิ่นที่2ก็จะเป็นกลิ่น On Guard นะคะกลิ่น On Guard นี้ก็จะเป็นสูตรพิเศษของ doTERRA นะคะตรงนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมของ white orange นะคะกลิ่น white orange นะคะแล้วก็จะมีส่วนผสมของ dove cinnamon นะคะแล้วก็ยูคาลิปตัสนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของโรสแมรี่นะคะซึ่งมีกลิ่นหอมมากๆนะคะชอบมากเลยนะคะเราก็สามารถเหยาะในเครื่องพ่นได้นะคะแล้วก็มาเหยาะใน กับ แมสของเรานะคะหยอดนิดนึงนะคะนิดเดียวค่ะเห็นไหมคะนิดเดียวค่ะโอ้กลิ่นหอมออกมาข้างนอกเลยนะคะอยากให้กลิ่นเข้าไปให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นด้วยจังเลยอ่ะต้องชอบเหมือนนกแน่นอนเลยนะคะพอเสร็จแล้วค่ะนะคะด้านนี้นะคะมาใส่จมูกเราเลยค่ะนะคะตรงนี้ มาอย่างนี้เลยค่ะ เฮ้ยสูดเข้าไปค่ะลมหายใจสดชื่นมากเลยค่ะท่านผู้ชมขานะคะแล้วก็เราสามารถใส่แมสทั้งวันเลยแล้วที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมขาในแต่ละวันเนี่ยนะคะเราแปรงฟันนะแต่ว่ากลิ่นน้ำลายเราเนี่ยมันจะติดแมสเราถูกไหมคะแล้วบางทีเนี่ยเรายังเหม็นกลิ่นน้ำลายเราเลยนะคะเหม็นมากนะคะบางทีนะแล้วที่สำคัญบางทีเราถอดหน้ากากออกมาถอดแมสคนมาใกล้ๆเขาจะได้กลิ่นน้ำลายเราด้วยค่ะตรงนี้เกิดความไม่มั่นใจเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นกอะกลิ่น On Guard แล้วก็กลิ่น Easy Air พอมาหยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยถึงแม้จะถอดหน้ากากนะคะเพื่อนๆบอกเฮ้ยกลิ่นอะไรหอมจังเลยคนมาใกล้ๆตัวเราก็หอมกลิ่นด้วยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยนะเขาบอกว่าออกาศเนี่ยนะคะจากที่นกศึกษาเนี่ยมันสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลมหายใจได้ด้วยค่ะหรือว่าเชื้อไวรัสได้ด้วยนะคะได้ไม่ได้เราไม่รู้นะคะแต่สิ่งที่ได้แน่นอนก็คือลมหายใจของเราที่สดชื่นค่ะไม่อึดอัดด้วยนะคะตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญไม่เหม็นกลิ่นน้ำลายด้วยค่ะ <laughs> นะคะตรงนี้ชอบมากเลยค่ะนะคะรู้สึกว่าโล่งนะคะตรงนี้โล่งมากเลยนะคะก็ลองดูนะคะนกว่า ท่านไหนที่ลองได้ใช้เนี่ยต้องติดใจเหมือนกับนกแน่นอนนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดท่านสนใจผลิตภัณฑ์ของ doTERRA นะคะสามารถติดต่อนกในเบอร์ใต้คลิปนี้ได้ด้วยนะคะ add LINE นกมาเบอร์โทรนกมานะคะยินดีนะคะนกก็ขายในราคาที่เป็นกันเองนะคะหยดหนึ่งเนี่ยไม่ถึงบาทเลยนะคะยินดีนะคะ add เข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะยินดีนะคะสวัสดีค่ะ